สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 17 อ่านได้คล่องต้องรู้วิธี ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ จะเรียนเรื่องของการอ่านนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน 1. การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว 2. การอ่านออกเสียงบทร้อยกอง 3. การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น และ 4. มารยาทในการอ่าน วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนั่นเอง บทร้อยแก้วคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะสละสลวย ได้ใจความ เช่น เรียงความ ข่าวสาร หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว 1. เตรียมการอ่านดังนี้ อ่านสำรวจเรื่องเพื่อหาคำยากที่ยังอ่านไม่ได้ ตรวจสอบการอ่านคำยากที่ไม่แน่ใจจากพจนานุกรม พิจารณาประเภทของเรื่องที่อ่านเพื่ออ่านให้ถูกต้องตามลักษณะของเรื่องนั้นๆ 2. อ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะตัวรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำ 3. อ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง 4. อ่านออกเสียงให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง 5. อ่านเสียงชัดเจน ดังพอประมาณ ด้วยน้ำเสียงที่น่าฟัง ตัวอย่างบทร้อยแก้ว สำนวนชุบมือเปิบ สำนวนนี้มาจากการกินข้าว สมัยก่อนเรากินข้าวด้วยมือ เวลาจะกิน เราเอามือลงชุบน้ำให้เปียกเสียก่อน เป็นการล้างมือ และเมล็ดข้าวสุกจะได้ไม่ติดมือนุงนังด้วย แล้วจึงเปิบข้าว เปิบ แปลว่าเอาข้าวเข้าปาก ตอนทำครัวหรือทำอาหารตามปกติต้องช่วยกันทำ เช่น ติดไฟ ขูดมะพร้าว ตำน้ำพริก ใครไม่ช่วยทำ แต่พอถึงเวลากินก็เข้ามากิน คือ เวลาทำไม่ทำ เวลากินกิน เป็นการรู้มาก เอาเปรียบเช่นนี้ เรียกกันว่าชุบมือเปิบ คำ ชุบมือเปิบ เลยกลายเป็นสำนวนว่า คนที่ถือโอกาสเข้าฉวยเอางานที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว ด้วยความยากลำบากแล้วนั้นมาเป็นประโยชน์แก่ตัว โดยตนเองไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลย สำนวนไทยภาค 2 ของกาญจนนาคพันธ์ สรุปองค์ความรู้ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วได้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธี รู้จักเว้นวรรคตอนให้เหมาะสม จะทำให้การอ่านมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และผู้ฟังสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจน สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ